ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับกลับมาพบกับครูพี่นายช่างนะ ครั้งที่แล้วครับเราเรียนกันไปถึงเรื่องโจทย์เรื่องการแทรกสอดของคลื่นนะครับ ก็มีอยู่สองข้อนะ มีทั้งการหาทั้งจุดบับและจุดปฏิบัตินะครับ น้องๆก็ได้เข้าใจวิธีการใช้สมการในการหาจุดบับและจุดปฏิบัติและเป็นตำแหน่งแนวที่เท่าไหร่นะครับ มาคราวนี้ครับครูพี่นายช่างก็จะมาอธิบายเรื่องการเลี้ยวเบนของคลื่นนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสี่คุณสมบัติของคลื่นที่จะต้องมีนะ โดยที่เรื่องคลื่นเนี่ยครับเขาจะยังไม่เน้นตรงนี้เท่าไหร่นะ แต่ว่าเราต้องเรียนเพื่อทำความเข้าใจนะครับ แล้วจะนำไปประยุกต์ใช้ในเรื่องการคำนวณในเรื่องแสงอีกทีนะ การเลี้ยวเบนคืออะไรครับ น้องๆเคยคิดไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมเวลาเพื่อนคุยกันเนี่ย หรือว่ามีใครทำเสียงดังอยู่คนละห้องเราอะ แต่เราก็ไม่ได้เห็นเขาซะหน่อยนะครับ แต่ทำไมเนี่ยเราถึงได้ยินเสียงที่เขาทำหรือเสียงที่มันเกิดขึ้นล่ะ อืม ถ้าเสียงนะครับมันเดินทางแบบเป็นเส้นตรงแด่วปุ๊บมาอย่างเงี้ยเนอะ แต่เราอยู่ตรงเนี้ย เราสมมติเราเป็นตัวสีดำนะ เราก็จะไม่ได้ยินเสียงถูกต้องไหมครับ เพราะว่าเราจะต้องไปอยู่ตรงนี้แนวเสียงเราถึงได้ยิน แสดงว่าเสียงนะครับมีคุณสมบัติเลี้ยวเบนนะครับ เลี้ยวเบนคืออะไร อธิบายได้อย่างนี้ครับ ครูพี่นายช่างก็ขอยกตัวอย่างนะครับ มาจากรูปในเว็บไซต์ของครูพี่นายช่างในช่างฟิสิกส์ ดอท คอม นะครับ น้องๆก็เข้าไปดูกันได้เลยนะ อธิบายการเลี้ยวเบนได้ว่าเสียงนะครับก็เป็นคลื่นนะ เพราะฉะนั้นจะมีความยาวคลื่นอยู่ค่าหนึ่งถูกไหม เมื่อเคลื่อนที่นะครับ ปึ๊บผ่านมาเนี่ยแล้วเจอช่องเปิดนะครับ หรือว่าเจอสิ่งกีดขวางนะครับ หรือเจอกำแพงเนี่ยเสียงนะครับ มันก็จะไม่ได้เดินทางเป็นตรงแด่วออกไปอย่างนี้นะ แต่มันก็จะเกิดการโค้งเนี่ยครับ ซึ่งโค้งของหน้าคลื่นเนี่ยเราเรียกว่าเป็นการเลี้ยวเบนนะครับ ซึ่งการเลี้ยวเบนเนี่ยหมายความว่าไงหมายความว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ที่หน้าคลื่นเสมอไปนะ ถ้าอยู่ตรงนี้เราก็ได้ยินเสียงอยู่แล้วถูกไหมเพราะว่าเราอยู่ที่หน้าคลื่นเลยนะ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนที่ไปอยู่ข้างๆล่ะ สมมติว่าเราแอบฟังเพื่อนคุยเมาท์มอยกันนะเนอะเราอยู่ข้างๆเนี่ยเราก็ได้ยินเพราะเนื่องจากคลื่นเสียงมันมีการเลี้ยวเบนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าคลื่นเนี่ยครับเห็นไหมมันก็มีปึ๊บมาเราก็ยังอยู่ในแนวของคลื่นอยู่ เนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ยินเสียงที่เพื่อนคุยกัน ซึ่งมาจากคุณสมบัติการเลี้ยวเบนของคลื่นนั่นเองนะครับ โดยที่ตัวแปรนะครับที่จะมีผลต่อการเลี้ยวเบนของคลื่นนะ ก็จะมีความยาวคลื่นนะครับ หรือแลมดานะ แล้วก็ความกว้างของช่องเปิดนะครับ หรือว่าให้ตัวแปรเป็นค่า d นะ เราก็จะเห็นว่าอันเนี้ยค่าความยาวคลื่นเนี่ยมีค่าน้อยเนอะเมื่อเทียบกับความกว้างของช่องเปิดนะครับ ความยาวคลื่นนะ น้อยกว่าช่องเปิดนะครับ เราก็จะเห็นว่าการเลี้ยวเบนของคลื่นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นน้อยๆเนื้อมันจะยังไม่โค้งเยอะนะครับ มันจะยังคงรูปแบบของหน้าคลื่นเดิมอยู่ก็คือยังเป็นหน้าคลื่นที่ตรงอยู่นะ แล้วถ้าความยาวคลื่นนะครับมีค่าใกล้เคียงกับช่องเปิด d ล่ะจะเป็นยังไง มาดูครับ ถ้าแลมด้านะหรือความยาวคลื่นนะครับมีค่าใกล้เคียงกับช่องเปิด d นะ ก็จะเห็นได้ว่าคลื่นนี่นะครับก็จะมีการเลี้ยวเบนที่เยอะมากขึ้นนะครับ คือยิ่งช่องแคบเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งโค้งเลี้ยวเบนออกไปด้านข้างมากขึ้นนะ หน้าคลื่นที่เคยตรงเนี่ยก็จะแบบโค้งไปนะครับ อย่างรูปที่แสดงในรูปที่สองนั่นเองนะ เห็นไหมครับ โค้งมากเลย ในขณะที่ตอนแรกนะครับ มันยังคงรักษาหน้าคลื่นอยู่นะครับ ก็มีโค้งแค่ส่วนปลายน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งคุณสมบัติเนี้ยเราก็จะไปเรียนอีกทีนะครับ ในเรื่องแสงเชิงคลื่นนะครับ ซึ่งก็จะมีการคำนวณอะไรต่างๆมากมาย แต่ว่าเบสิกพื้นฐานเนี่ยต้องมีความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าการเลี้ยวเบนนะครับคืออะไรเนอะซึ่งครูพี่นายช่างก็ได้อธิบายให้น้องๆได้เข้าใจอย่างละเอียดไปแล้วนะครับ แล้วกลับมาพบกับครูพี่นายช่างในคลิปถัดไปนะครับ ในเรื่องแสงเชิงคลื่นนั่นเอง ซึ่งก็จะใช้คุณสมบัติของเรื่องคลื่นนะครับ ทั้งการสะท้อนหักเหแทรกสอดและเลี้ยวเบน น้องๆคนไหนที่ยังพื้นฐานไม่แม่นนะครับ ก็กลับไปดูที่ครูพี่นายช่างได้เคยสอนไปตั้งแต่บทที่ เก้า ตอนที่ หนึ่ง เรื่องคลื่นนะครับ ซึ่งอธิบายไว้อย่างละเอียดยิบแล้วก็เข้าใจง่ายได้เลยนะครับ กลับไปดูกันนะ น้องๆก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ครูพี่นายช่างไว้นะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาทางฟิสิกส์ดีๆในตอนต่อไปที่ครูพี่นายช่างจะนำมาสอนให้น้องๆนะครับสำหรับวันนี้ครูพี่นายช่างลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ